อ้าวดอกไม้ให้มามาวันนี้วันพระนะ มามา คลิปนี้ มาปรารภ ข้อคิดให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน ในเรื่อง วิธีการตัดกรรม วิธีหมายถึง วิธีการกระทำ วิธีการปฏิบัติ คือการลงมือทำ ถ้าเป็นพิธีหมายถึงจัดพิธีเชิงพิธีกรรม เช่นการอ้อนวอนบวงสรวงบูชา นั่นเป็นพิธี แต่สิ่งที่จะพูดต่อแต่นี้ไปเป็นเรื่องของวิธีการ วิธีตัดกรรม การตัดกรรม กำลังเป็นที่พูดกันตามวัดตามวา พิธีกรรมจะตัดกรรมไม่ได้ จะตัดกรรมได้ต้องตัดกรรมด้วยวิธีกรรม เอ่อ วิธีการ คือการกระทำ การตัดกรรมต้องตัดด้วยการกระทำ การกระทำ ตัดกรรม กรรมขี้เกียจ ตัดด้วยกรรมขยัน ตัดกรรมโกรธ ด้วยเมตตา ตัดกรรมโลภด้วยการให้ทาน นี่คือการตัดกรรม กรรมต้องตัดด้วยกรรม หมายถึงตัดด้วยการกระทำ สมมติว่าป่วย เจ็บป่วยอย่างเป็นเบาหวาน ต้องตัดกรรมอะไรคือเป็น กรรมที่ก่อให้เกิด เบาหวาน การเป็นโรคเบาหวานเกิดจากการกินอาหาร ที่มีรสหวานเกินไป จากอาหารจากผักจากผลไม้ จากของหวานต่างๆสิ่งที่มีน้ำตาล จนอินซูลินไม่สามารถแปลงน้ำตาลเป็นพลังงานได้ หรืออินซูลินทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ตัดกรรมก็คือตัดอาหารลด สิ่งที่จะเพิ่มน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นอาหารผลไม้ ที่มีรสหวาน ต้องตัดด้วยวิธีการปฏิบัติวิธีการกระทำ ความขี้เกียจตัดด้วยกรรมขยัน ความโมโหโทโส ตัดด้วยกรรมความเมตตา ความตะเหนียวตะนีทีเหนียวตัดด้วยกรรมให้ทานด้วยการแบ่งปัน นี่จึงเป็นวิธีการตัดกรรม ตัดกรรมชั่วด้วยการทำความดี อย่างเคยทำชั่วมา ก็ตัดด้วยการทำความดี ทุจริต ตัดกรรมด้วยสุจริต กายสุจริต วาจาสุจริต มโนสุจริต เป็นการตัดกรรมแบบตรงๆ เพราะฉะนั้นการพิอ่อนวอนพิธีบวงสรวง เอาสายสิญจน์ไปพันไปคล้องมันตัดกรรมไม่ได้ ถ้าตัดง่ายอย่างนั้นเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรละ กรรมต้องตัดด้วยกรรม ความไม่รู้ กรรมคือความไม่รู้ ตัดด้วยการค้นคว้าแสวงหาเข้าหานักปราชญ์อาจารย์ เรียกว่าโมหะ ตัดกรรมโมหะ ตัดด้วยกรรมปัญญา กรรมมืด ตัดด้วยแสงสว่าง ตัดกรรมต้องตัดอย่างนี้ ขออนุโมทนา